สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูถังพ่นยาน้ำน้อย 360 สเปรย์ การใช้งานฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สเปรย์ละอองยาลงบนวัชพืช ไม่ต้องโชก น้ำยาไม่ไหลลงดิน จุดเด่นประหยัดยา น้ำยาไม่ไหลลงดิน ละอองยาจะโปรยอยู่บนใบวัชพืชเท่านั้น ใช้น้ำน้อยไม่ต้องขนน้ำมาจำนวนมากๆ สะดวกในการใช้งาน น้ำหนักเบา แค่ 2 กิโลไม่เปลืองแรงประหยัดเวลา 10 ลิตรใช้เวลา 1 ชั่วโมง ถังพ่นยาน้ำน้อย 360 สเปรย์ มี 2 สปีด สปีดที่ 1 4,200 รอบต่อนาที สปีดที่ 2 6,000 รอบต่อนาที รัศมีน้ำออก 2 เมตร สนใจสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดใต้คลิปค่ะ